สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะแนะนำวิธีการในส่วนของลบเพื่อนใน LINE แบบออกไปแบบถาวรกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็ไปที่ส่วนของแชท LINE นะครับที่เราจะต้องการลบกันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ส่วนของขีด3ขีดนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนขวามือในแชทที่เราจะต้องการลบกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ก็สังเกตไปที่ส่วนของแท็บเมนูด้านบนกันได้เลยครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบล็อกกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ สอบถามเราขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะบล็อกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของบล็อกสีแดงๆตามที่ลูกศรสีเหลืองชี้กันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาตรวจสอบในส่วนของการบล็อกกันอีกรอบนะครับ ก็มาตรวจสอบที่การตั้งค่ากันนะครับ สังเกตที่เมนูด้านบนนะครับ ในส่วนของเครื่องหมายบล็อกนะครับ ก็จะเป็นสีดำๆประมาณนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราได้ทำการบล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราในส่วนของขั้นตอนแรกบล็อกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราไปลบกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราบล็อกไปแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ไปที่ส่วนของหน้าหลักของ LINE ของเรากันนะครับ หลังจากนั้นไปที่ในส่วนของฟันเฟืองด้านบนขวามือการตั้งค่ากันได้เลยครับ หลังจากนั้นก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าแล้ว ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเพื่อนกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกกันลดครับ หลังจากที่คลิกในส่วนของเพื่อนกันแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้กันนะครับ หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการคลิกไปยังในส่วนของแท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าบัญชีที่ถูกบล็อกกันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนหน้าบัญชีที่ถูกเราบล็อกกันนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะสังเกตในส่วนของปุ่มด้านหลังกันนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปในส่วนของการแก้ไขกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของการแก้ไขกันแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดมา ก็จะมีส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาก็จะมีอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็ให้เราทำการปลดล็อกหรือลบกันนะครับ แต่ว่าใน คลิปนี้ก็ คลิกไปที่ส่วนของลบกันได้เลยนะครับ ถ้าเราจะต้องการลบนะครับ หลังจากนั้นนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการลบ ในส่วนของเพื่อน คนนี้ออกไปนะครับ ก็เป็นการลบ แบบถาวรกันแล้วนะครับ เมื่อกลับเข้ามาในส่วนของเพื่อน ที่ถูกบล็อกนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของเพื่อนนะครับ ก็ได้หายไปจากไลน์เราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการลบเพื่อนใน LINE แบบถาวรนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อยากให้ทำคลิปแบบไหนประมาณไหน หรือให้ปรับปรุงตรงไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ยินดีที่จะปรับปรุงเต็มที่ครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะไปวิธีการแชร์ในส่วนของ Location นะครับ ส่งให้เพื่อนในแชทไลน์กันนะครับสำหรับในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ เริ่มต้นนะครับเข้ามาในส่วนของแชทไลน์กันนะครับ หลังจากเข้ามาส่วนของแชทไลน์กันแล้ว ขั้นตอนถัดไปไปที่ส่วนของเครื่องหมายบวกด้านล่างซ้ายมือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วจะมีในส่วนของ Pop up แสดงขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าตำแหน่งที่ตั้ง ที่แสดงอยู่ใน Pop up กันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ คลิก ตำแหน่งที่ตั้งกันลดครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามายังในหน้าของ ตำแหน่งที่ตั้งของเรากันนะครับ ก็เมื่อมาถึงหน้านี้กันแล้วนะครับ ก็เราสามารถที่จะ ตรวจสอบตำแหน่งที่ตั้งนะครับว่าถูกต้องหรือไม่นะครับ เราสามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับ หรือไม่ก็สามารถที่จะค้นหาสถานที่ก็ได้นะครับไปที่ช่องค้นหานะครับ หลังจากที่เราได้สถานที่ตั้งกันแล้วนะครับในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราตรวจสอบความเรียบร้อยนะครับ ถ้า ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วที่ตั้งตำแหน่งที่ตั้งตรงนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการคลิกไปที่ส่วนของ เมนูนะครับ แชร์ด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการแชร์ในส่วนของ location แผนที่ ให้ กันนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบที่ในส่วนของแชทกันนะครับ เมื่อเรามาตรวจสอบที่หน้าแชทกันแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีในส่วนของ location นะครับ ที่เราได้เพิ่งแชร์ไปเมื่อสักครู่นะครับที่เราได้ทำการปักไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็มาแสดงอยู่ในหน้าแชทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ถูกส่งไปเพื่อน เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะวิธีการแชร์ location ให้เพื่อนนะครับในแชทไลน์นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ